นี่คือกิจกรรมล่องห่วงยางในแม่น้ำปายนะครับชาวต่างชาติเขาชอบมากนะครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องเข้ามาจัดระเบียบปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยกันหน่อยหลังจากไปเจอว่าชาวต่างชาติพฤติกรรมไม่เหมาะสมจนกลายเป็นกระแสเชิงลบในสื่อสังคมออนไลน์บางส่วนดื่มของมึนเมานะครับดื่มสุรานั่นเองมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมในสถานประกอบการท่องเที่ยวเอกชน ทางนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าทางจังหวัดห่วงใยต่อปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวตอนนี้เร่งจัดระเบียบและก็มาตรการท่องเที่ยวใหม่ร่วมกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เบื้องต้นอำเภอปายร่วมกับตำรวจภูธรปายแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวเชิญผู้ประกอบการมาหารือกันกำหนดมาตรการนะครับอย่างเช่นห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดขณะที่ร่วมกิจกรรมล่องแพแบบนี้ครับทุกคนต้องสวมชูชีพเท่าที่ดูอันนี้คือแฟ้มภาพคุณผู้ชมเราถ่ายมาก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้สวมนะครับหลังจากนี้ต้องสวมแล้วนะครับมีทีมงานคอยตรวจเช็คเตรียมชุดพยาบาลรักษาปฐมพยาบาลในกรณีที่นักท่องเที่ยวบาดเจ็บ แล้วก็อาจจะต้องกำชับเรื่องของให้นักท่องเที่ยวสวมชุดสุภาพนำนักท่องเที่ยวไปส่งที่โรงแรมที่พักโดยปลอดภัยหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมรวมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวในเรื่องของการแต่งกายด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมานักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือดีนะครับอาจจะมีส่วนน้อยที่ฝ่าฝืนเท่านั้นเองครับ